คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดไปซื้อกับข้าวแล้วก็เห็นราคาอาหารมันแพงๆอ่ะ
ครับ อืม
เราส่งข้อความมาบอกเราหน่อยสิผ่านทางเพจ Facebook 9M c o t นะคะใช่ค่ะ
จะตามไปซื้อเหรอ
<laughs> เพราะพี่ก๊อฟถูกหวยหรือเปล่าคะ พี่ก๊อฟจะต้องไปซื้อแล้วมาเลี้ยงน้องๆค่ะ
<laughs> ใครจะไปเล่นทุกงวด
อ๋อเหรอไม่ได้เล่นเหรอ
ม
หรือว่าไม่อยากซื้อ <laughs> อ่ะตลาดนี้พี่ก๊อฟแถวแถวจตุจักรตลาดดังย่านจตุจักร
ฮะ อืม ครับ
นึกถึงตลาดอะไรไม่ต้องตอบแค่จะบอกว่า
อืม แหมจะออกจากปากอยู่แล้วนะ
<laughs> ไม่ต้องตอบไม่ต้อง
จะออกจากปากอยู่แล้วนะผมเนี่ยนานๆไปทีนะซื้อไม่ไหวฮะ
เพราะราคามันสูงไม่ว่าเคยไปเดิน
สูง สูงจริงๆแต่ยอมรับเขาก็คัดคุณภาพมา
แล้วของน่ากินเยอะมาก
ใช่
แล้วของดีนะคุณภาพดีแต่ราคาสูงจริงๆ
จริง จริง
คนนี้เขาก็ไปซื้อเหมือนกันกับข้าว3อย่าง820คุณผู้ชมคิดว่าแพงหรือไม่แพง
ขนลุกเลยแต่พอจะนึกภาพออกผมเคยไปเดินแล้วก็ถ้าเกิดไปซื้อพวก กุ้งทอดกระเทียม
ใช
อ๋อเขาซื้อเหรอ
่ ใช
โอ้
่
ราคาสูงมากที่เนี้ยจริงๆแต่ไม่ได้บอกว่าของพี่ไม่ดีนะของพี่อะดีแต่มันสูงราคามันสูงเขาซื้อเหรอ
แต่มันน่ากินมากนะ เพราะ กุ้งเขาตัวใหญ่แล้วก็แบบกระเทียมเขาแบบอัดแน่นเลยอะ
ใช่ โอ้ เต็มคาราเบลเอาเป็นคลุกข้าวได้เลย
ใช่หิวมากเลยตอนเนี้ย เนี่ย820อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพก่อนไปดูภาพกันก่อนค่ะ
อ๋อเหรอเขาไปซื้อเหรอ
นี่ค่ะ
โอ้
นี่เขาบอกซื้อครั้งแรก
ครับ เออเออเออ
เขาก็ไม่รู้ไปเดินตลาดตรงนี้ปีละครั้ง
เออราคาสูงจริงๆตลาดที่เนี่ยยอมรับ
พอเดินเข้าไปเจอร้านขายข้าวแกงนี่แหละ
ฮะฮะ
อุ้ยน่ากินมากเลย
เออ
หลากหลายมากมีแต่ของน่ากินอ่ะก็จิ้มใหญ่เลย ไม่ได้ถามราคาก่อนื
อ ม
โถ มาดูหน่อยไหมเขาซื้ออะไรบ้าง
เออแต่ก็แปลกทำไมเขาไม่ยอมติดราคาไว้ก็ไม่รู้
ปลาทูต้ม
เออ
2ตัว
ครับ อืม
380เมนูเด็ดที่ทุกคนไปตลาดนี้ต้องซื้อกุ้งทอดกระเทียม
ใช่ใช่
400 บาท
เฮ้อ
ปลาดุกผัดพริก
ฮะ
อีกหนึ่งอย่างรวมแล้ว820งงเลย
มือสั่นไม่กล้าซื้อข้าวเลยอ่ะเอาไปหุงที่บ้านดีกว่า
ทำไมมันแพงจังแต่สั่งไปแล้วใส่ถุงไปแล้วใส่กล่องไปแล้ว
ปฏิเสธได้นะ
กล้ำกลืนฝืนทนควักสตังค์ออกมาจ่าย800กว่าบาทแล้วก็เลยโพสต์ถามว่าคุณคิดว่ามันแพงไปหรือไม่หรือมันก็ราคาแบบนี้แหละแต่เขาไม่ค่อยได้ไปเขาไปแค่ปีละหนเนี่ย
เป็นราคาปกติที่นี่
ใช่
แบบนี้มานานแล้วฮะ
สำคัญเลยก็คือต้องถามราคาก่อน่
ใช
ว่าอันไหนเท่าไหร่อย่างไร
ใช่
บางเมนูติดป้ายราคาเอาไว้บางเมนูก็ไม่ได้ติดก็ต้องถาม
เออเออเออแต่น้อยน้อยน้อยที่เขาจะติดน้อยต้องถามที่เนี่ยต้องถาม
ต้องถามอุ้ยแล้วของกินเขาเยอะผลไม้ทุเรียนแบบ
ก็อย่างที่บอกของเขาดีอะที่เนี่ยยอมรับอะก็เขาคัดมา
เขาก็คัดของมาอย่างกุ้งก็จะตัวแบบใหญ่อะไรเงี้ย
โอ้เท่าไหร่นะ
820 3อย่าง
เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ไง อ่ะก็ไม่เป็นไรก็กินปีละหนใช่ไหมพี่คนนี้เขาบอกเขาไปซื้อปีละหนที่ตลาดนี้
เหรอ แบ่งกินสัก3 มื้อได้ไหมเนี่ย
<laughs> แต่หลายคนก็บ่นว่างั้นทำแพ็กเกจอะไรให้มันดีๆหน่อยได้ไหมไม่ได้แบบใส่ถุงอะไรเงี้ย
อ๋อเออให้มันสมราคา
ให้ มันดูมีราคา
เอออ่ะไปหนึ่งข่าวนะฮะนี่ก็เป็นข่าวเรียกว่า ดูแล้วเนี่ยตอนแรกก็ใจหายแวบแต่พออ่านไปเรื่อยๆเฮ้ยใจฟูซะงั้นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชมครับเขาก็ขับรถมาเขาบอกช่วงนั้นรถมันติดฮะก็ขับเบรกขับเบรกอยู่ๆเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับมาชนท้ายเขารถเขาบุบเลยนะฮะไฟท้ายแตกเลยเขาลงไปดูครับปรากฏว่าเป็นไรเดอร์มาชนเขาก็แบบโอ้โหอ้าวไม่เป็นไรยังดีมีประกันฮะก็เลยโทรเรียกประกันมาแต่ว่าไรเดอร์บอกอย่างนี้ครับ
อืม
พี่ครับ เดี๋ยวผมเอาบัตรประชาชนใบขับขี่เนี่ยทุกอย่างที่มันมีรูปของเขาอะผมให้พี่ก่อนได้ไหมฮะเขาก็ถามว่าให้ทำไมอะน้อง คือผมจะขออนุญาตไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมรีบกลับมา
อืม
เขาก็แบบไม่เป็นไรนะมันมีประกันนะเนาะ
อา
ก็ลองดูสุดท้ายไรเดอร์ กลับมาจริงๆฮะ
อ๋อก็ไม่ได้หนีหายไปไหน
เรื่องใจฟูกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับเธอก็มองฮะที่ทะเบียนของรถมอเตอร์ไซคันนี้นะครับ บอกว่ามาจากบุรีรัมย์
อืม
แล้วก็หน้าตาของไรเดอร์คนนี้คือหน้าตาเศร้ามากนะครับเธอบอกเนี่ยประกันเนี่ยตีราคามาแล้วนะ
โอ้โฮ
20,000 บาทครับไรเดอร์บอกว่าโอ้โหพี่ ผมขับรถมาวันนี้ได้มา100 กว่าบาทเอง
อืม
เธอก็บอกว่าเออก็เดี๋ยวว่ากันไปนะ เธอก็ขับรถออกไปฮะระหว่างที่ขับรถจากไปคุณผู้ชมครับเธอมองกลับมาที่ไรเดอร์เธอเห็นไรเดอร์คนนี้ ร้องไห้อยู่
โอ้
ร้องไห้อยู่ตรงนั้นครับเธอ ใจไม่ดี เธอก็เลยโทรไปหาที่บ้าน
ค่ะ
ถามป๊าถามมาบอกป๊ามา ไรเดอร์มาชนรถเราอ่ะค่าเสียหายประมาณ 20,000 อ่ะเอาไงดีอ่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตอบมาคืออย่างนี้ครับ ถ้าช่วยได้นะลูกช่วยเขาไป
อืมคุณพ่อคุณแม่ก็น่ารักเนาะ
เธอบอกว่าพอฟังคุณพ่อคุณแม่ตอบมาเธอแบบ โอ้โห คือแบบปลาบปลื้มใจในคุณพ่อคุณแม่มากๆคุณพ่อคุณแม่แบบ
อืม
จิตใจดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเธอก็เลย ย้อนกลับไปบอกไรเดอร์ว่าน้อง เดี๋ยวพี่จ่ายเอง
อืม
น้องไม่ต้องรับผิดชอบ ไรเดอร์ไหว้ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะฮะเธอบอกสภาพไรเดอร์น่าสงสารมากแขนเนี่ยถลอกเห็นเนื้อขาวเลย
อืม
เธอก็บอกเนี่ย สุดท้ายก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์อยากให้ทุกคนอยู่บนท้องถนนเนี่ยใจเย็นๆกัน ไม่งั้นเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เนี่ยแล้วถ้าหากว่าคุณไม่มีเงิน
อืม
มันลำบากนะ
ใช่ค่ะ
20,000 ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
แล้วไหนจะต้องรักษาตัวเองอีกอะเข้าโรงพยาบาล
แล้วเธอชื่นชอบตรงที่ว่ามีความรับผิดชอบสูง
ใช่
ขอไปส่งของให้ลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาก็กลับมาจริงๆเนี่ยฮะสุดท้ายนะครับมีการตามต่อด้วยนะเธอขอเบอร์ไว้แล้วเธอก็โทรไปถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
อืม ใช่ค่ะ อืม
ไรเดอร์ก็บอกพยายามรักษาตัวอยู่ครับเธอกับเพื่อนๆก็เลยมีการช่วยเหลือเงินเล็กน้อย
โอ
ให้เขาไปรัก้ษาตัว
น่ารักจังเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆฮะถึงบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยโดยแรกมันเหมือนแบบเป็นข่าวที่แบบเฮ้ยไม่ดีอะเนาะมอไซค์มาชนท้ายเกิดอุบัติเหตุแต่พอฟังจนจบปุ๊บ
อืม อืม
มันใจฟูนะคนเราถ้าหากว่ามีน้ำใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ทุกโอกาส
ค่ะ
คนเห็นเม้นต์นี้เห็นโพสต์นี้เอาไปแชร์ 8,000 กว่าครั้งแล้วนะ
โอ
ชื่นชมฮะว่าเธอเป็นคนที่นิสัยดีมากแล้วชื่นชมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย
้ ค่ะ จริงจริง
เลี้ยงลูกมาดี
ค่ะ
ให้มีน้ำใจอะไรที่มันพอจะช่วยเหลือกันได้อะไม่ต้องไปตึงมาก
อืม
เนาะเอาแบบกำลังดี
ใช่ค่ะ
หย่อนบ้างก็ว่ากันไปไม่ใช่ถึงขั้นว่าก็ผิดนี่ผิดต้องรับผิดชอบสิ ถ้าเราพอจะรับผิดชอบในส่วนความผิดของคนอื่นได้บ้าง
อืม
เราก็ยื่นมือไปช่วยเหลือเขา
โอ้ดีจังเลยอะสังคมเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้เนาะเราก็เนี่ยอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆคนมีน้ำใจ
นะฮะ
อ้อ
ชื่อคุณพัชรนันท์ นะฮะไพรัตน์ ยานันท์ถ้าผมอ่านผิดขออภัยแต่อยากจะอ่านชื่อนามสกุลเหลือเกิน
อา ค่ะ อืม
นะฮะ
ชื่นชมนะคะที่มีน้ำใจขนาดนี้เนาะ
ครับ
อืม
นะใจเย็นๆกันให้อยู่บนท้องถนน
ค่ะ อะทีนี้ไหนๆก็ไหนๆพี่ก๊อฟเล่าถึงเรื่องราวดีๆมิวก็อยากจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมโครงการดีๆโครงการนี้นะคะขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมโครงการบริจาคโลหิต10ล้านซีซีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับ จ้ะ ครับ
คุณผู้ชมคะขอเชิญชวนนะคะทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567อีกทั้งการบริจาคโลหิตเนี่ยนะคะยังสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทยเพื่อนำไปช่วยผู้ป่วยได้ด้วยค่ะซึ่งถ้าหากได้รับการบริจาคโลหิตครบ10ล้านซีซีตามที่ตั้งเป้าไว้จะสามารถช่วยผู้ป่วยได้อีกประมาณ 60,000 คนเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับโครงการนะครับบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับ 28 กรกฎาคมปีนี้นะฮะก็ตั้งเป้าเอาไว้ครับว่าการรับบริจาคโลหิตจำนวน 10 ล้านซีซีเนี่ยภายในเดือนธันวาคมโดยประชาชนฮะสามารถบริจาคโลหิตได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2567 นี้นะครับตามสถานที่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ทราบว่าอ่านทันหรือเปล่า ไปบริจาคกันเยอะๆ
ค่ะ
นะครับขึ้นให้อีกรอบนะฮะ
อืม เชิญชวนนะคะ
ครับพักสักครู่ให้เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ